สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะสวนบอนสีเล็กๆค่ะ อยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เปิดมาเจอแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องน้องฝากด้วยนะคะ จะได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครเนาะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะอ่ะ ส่วนดูแล้วถ้าชื่นชอบต้นไหนนะคะ สามารถโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ เบอร์นี้สามารถโทรได้ add ไลน์ได้นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่าส่งเหมาจ่าย หกสิบ บาทไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทาง ส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยค่ะ รอบส่งมีให้ทุกวันเลยนะคะ เป็นวันเสาร์วันเดียวเท่านั้นจะไม่ได้ส่งไม้ให้เนาะนะคะ ส่วนตรงนี้ฝากกระโจมบอนสีด้วยนะคะหนึ่งชุดนะคะ ประกอบไปด้วยกะละมังนะคะหนึ่งใบเนาะเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดประมาณสี่สิบเซนนะคะลวดกลมหนึ่งเส้นลวดสูงสองเส้น cable tie ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เส้นนะคะถุงสามสิบคูณห้าสิบ หนึ่งใบนะพักฟื้นไม้ป้องกันลมกระเป๋าป้องกันแมลงได้ดีเลยนะคะไม่จำเป็นต้องใช้กับบอนสีเท่านั้นยกเซตตอนนี้ราคาแปดสิบเก้าบาทนะคะพี่ๆเอาไปประกอบเองได้เลยห้านาทีใช้งานได้ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะคะใช้พื้นที่ไม่เยอะนะถ้าใส่กระถางสี่ก็ได้หลายต้นเลยนะคะห้ากับหกก็อย่างน้อยก็ สามสี่ ใบได้อยู่นะถ้าเป็นต้นใหญ่ก็อาจจะได้น้อยหน่อยนะคะ วางข้างล่างไม่ได้แขวนข้างบนได้เลยนะคะพี่ๆใต้ร่มไม้ใต้สแลนได้หมดนะคะเซตละแปดสิบเก้าบาท หนึ่งถึงสาม เซตนะคะค่าส่งห้าสิบห้าบาทเซตที่สี่ขึ้นไปบวกเพิ่มเซตละห้าบาทเก็บเงินปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่มค่าบริการอีกยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะสำหรับกระโจมอบบอนสีส่งแยกกันกับบอนสีให้นะคะส่งแยกกันเนาะนะคะมาเริ่มเลย ที่ต้นนี้อ่ะเปิดที่ต้นนี้เลยนกสดายุหน้าแดงนะคะพี่ๆนี่กัดสีสวยเลยนะใบใบนี้สวยมาก เนี่ย ช่วงนี้ไม้จะออกสีสวยที่สุดเลยช่วงอากาศเย็นๆเดี๋ยวแจ้งนิดนึงต้นนี้เป็นไม้นอกตู้ใบมีตำหนินิดหน่อยนะคะขอคุณเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้แต่ว่าไม่ได้มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้นะคะเพราะว่าหลอดใหม่มาปกติเลยนกสดายุต้นนี้หน้าแดงน้องขอสองร้อยห้าสิบบาท นะต้นสูงแล้วนะคะเกินสามสิบเซนนะคะใบยาวอ่ะเดี๋ยวเทียบขนาดให้ดูนิดนึงประมาณไหน นี่เลยนะคะใบยาวเกินฝ่ามือแล้วแล้วสีสวยมากนะน้องขอสองร้อยห้าสิบบาทพอนะส่วนต้นนี้ค่ะเท้าสัตตลุงกระถางห้ากัดสีแล้วต้นไม่ใหญ่มากก็จริงแต่ว่าให้พี่ๆดูก่อนฟอร์มใบใบดกมากนี่เห็นไหม นี่กระถางห้านะคะ แล้วก็กัดสีแล้วด้วยนะสำหรับเท้าสัตลุงปกติน้องแบ่งขายนี่ยังเป็นเม็ดๆอยู่เลยนะ ต้นนี้น้องขอสองร้อยสามสิบบาทพอ นะเท้าสัตลุงนะคะ กระถางห้าใบดกๆกัดสีแล้วนะ กัดแดงเกือบจะคือ เกือบตั้งแต่ใบแรกแล้วอะดูดินะ แดงสวยเลยนะคะ เท้าสัตลุงกระถางห้าใบดกๆสองร้อยยี่สิบบาทพอค่ะ ดูที่ต้นนี้ต่อนะคะ ต้นนี้องคุลีมานนะคะ อันนี้เป็นไม้อยู่ในกระถางหกนิ้ว ความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนเป็นไซส์แม่พันธุ์ดูจากโคนต้นตรงนี้มีหัวแล้วนะคะพี่ๆพร้อมทำจำนวนได้แล้วแหละนะคะ น้องแบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบบาท ให้ดูหน้าไม้ก่อนนี่ดู กระดูกดำๆแบบนี้นะคะ ใบหนาๆก้านแข็งๆเอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทพอนะคะ ต้นโตๆเลยพร้อมทำจำนวนได้แล้วนะคะ ส่วนต้นนี้หกหลงขาวกัดสีแล้ว ฟอร์มสวยๆใบเบี้ยยังไม่ทิ้งนะคะ แต่ว่ากัดสีแล้วนะ อยู่ในกระถางห้า ความสูงรวมกระถางอยู่ที่ประมาณสามสิบเซน ต้นนี้น้องให้สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ น้องให้สองร้อยยี่สิบบาท วันนี้แบ่งให้ราคาเบาๆ เอาไม้ต้นโตๆไปนะคะ ไม่ต้องเลี้ยงไม้เล็กนะ กัดสีแล้วด้วยนะคะสำหรับฮกหลงขาว อันนี้ฟอร์มกำลังสวยเลย เอาไปที่สองร้อยยี่สิบบาทพอจ้ะ ลูกไม้ไก่สักหนึ่งต้นขึ้นกล้องดีมากเลยต้นนี้นะคะ ลูกไม้ไก่ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้น้องไม่แน่ใจว่าต้นที่อยู่ข้างๆเนี่ยเป็น เป็นต้นเดียวกันกับต้นใหญ่ไหมไม่แน่ใจนะพี่ๆแต่ว่ามันมีหน่อแตกมาเนี่ยประมาณ สองถึงสาม หน่อนะคะ แต่รอบๆมาเนี่ยมี สองถึงสาม หน่อแต่อันนี้เป็นยังเป็นลูกไม้ไก่อยู่นะนะคะไม่ใช่ไก่มีชื่อนะคะเป็นลูกไม้ไก่ให้ดูสีก่อนคือสีแดงเงาวับเลยนะคะกัดแดงเต็มใบเงาวับใบห่อนะคะตรงมาตรฐานของลูกไม้ไก่ปกติเลย ถ้ารวมหน่อเล็กๆด้วยเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยรวมต้นใหญ่นะคะมีประมาณสี่ต้น น้องให้ อ่ะสองร้อยพอนะคะลูกไม้ไก่ลูกไม้ไก่ฟอร์มกอแต่ข้างๆเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรนะ อาจจะเป็นคนละต้นกับต้นใหญ่ก็ได้นะคะพี่ๆที่มันขึ้นรอบๆเนี่ยนะไม่แน่ใจนะไม่ชัวร์นะคะแต่มีต้นเล็กๆขึ้นมาด้วยนะคะน้องให้ที่สองร้อยบาทพอสำหรับลูกไม้ไก่ต้นนี้นะเอาไปที่สองร้อยพอต้นกำลังสวยค่ะรวมกระถางอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนได้นะคะความสูงส่วนต้นนี้รณพักษ์อ่ะปล่อยหลุดจองเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าลูกค้าไม่ ไม่ได้แจ้งรายละเอียดมาเนาะ อ่ะ รณพักษ์ต้นนี้น้องให้สองร้อยยี่สิบบาทกระสีสวยมากค่ะหน้ากำลังสวยเลยต้นนี้อยู่ในกระถางห้าไม้นอกตู้นะคะยุบแล้วงอกใหม่ขึ้นมานะพี่ๆเพราะฉะนั้นสีมันจะมาให้เลยนะสีมาให้เลยนะคะเนี่ยสีกำลังสวยเลยรณพักษ์ต้นนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอค่ะตับรามเกียรติ์สักนิดหนึ่งนะคะพี่ๆต้นนี้มีนามว่าชามภูวราชนะคะนี่น้องให้ดูก่อน มีหูใต้ใบด้วยนะเห็นไหมเป็นบอนใบยาวนะคะเวลาน้องเนี่ยเห็นไหมน้องน้องจะใบบิดบิดนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหม เอายังไงดีมุมนี้ละกันเนาะเนี่ยค่ะบอนใบยาวแล้วก็หางจะบิดบิดนิดนึงนะคะสำหรับชามภูวราชนะคะ ใบยาวเรียวเล็กเลยนะคะ แต่มันแต่มันมีหูใต้ใบนะแต่เป็นบางใบอ่ะมันจะไม่ทุกใบหรอกนะคะอายุได้มันก็จะมีนะพี่ๆนะอย่างต้นนี้เนี่ยหูออกแล้วนะคะ ความสูงรวมกระถาง เกินสามสิบเซนน้องให้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนเนาะอยู่ในกระถางห้าต้นนี้ up size ลง ลงห้าลงหกเอ้ยไม่ใช่ดิลงหกลงแปดได้แล้วนะคะแต่ถ้าไปทำฟอร์มกรแนะนำว่าให้ลงสิบไปเลยนะคะพี่ๆเนี่ยสวยเลยกำลังสวยเลยนะคะหน้าดุๆนะหน้าไม้เก่าๆเลยชมพูวราชต้นนี้น้องอามีแบ่งให้สองกระถางให้ที่กระถางละ สามร้อยอ่ะรอบนี้ให้พิเศษเฉพาะคลิปนี้นะคะชามพูวราชเอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาทเลือกได้ค่ะพี่ๆแต่ฟอร์มสวยทั้งคู่นะนะคะเนี่ยดูเลยฟอร์มสวยทั้งคู่เลยค่ะกระถางที่หนึ่งนะคะสามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็กระถางที่สอง สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สำหรับชามพูวราชจ้ะ มาที่ต้นนี้กันนารายแปลงกัดสีแล้วนะคะพี่ๆให้ดูหน่อยใบใหม่เห็นปะ ต้นนี้ไม้นอกตู้นะคะใบมีตำหนินะคะที่ปลายใบมันมันน่าจะแบบว่า เจอเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเนาะนะคะใบไหม้นิดนึงแต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้น้องอยู่ในกระถางหกดินยังสมบูรณ์ดีนะคะพี่ๆไม้นอกตู้นะคะอันนี้เป็นไม้นอกตู้นะ อ่า นารายแปลงไซส์แม่พันธุ์นี่ดูมีหูใต้ใบด้วยนะคะน้องให้ที่ สองร้อยห้าสิบบาทละกันต้นโตๆนะวันนี้ให้ราคาเบาๆเลยนะคะสำหรับนารายแปลงนะคะพี่ๆดูสีใกล้ๆนะ นี่ดูสีใกล้ๆนะคะแล้วก็มีหูใต้ใบด้วยนะเอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทพอค่ะใบมีตำหนินิดหน่อยนะคะขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้ต้นสูงเกือบหกสิบเซนและไม่เกือบละหกสิบเซนได้รวมกระถางหกนะคะความสูงรวมกระถางหกนะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะนารายแปลง นี่ไม้เก่าตัวนี้โอ้ตัวนี้น่าสวยมากพี่ๆจะเท้าจตุรพักษ์นะคะเท้าจตุรพักษ์มีหลายหน้านะเดี๋ยวน้องขึ้นรูปให้นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแต่ว่ามันจะออกสีแบบเนี้ยบอกไม่ถูกเลยจะป้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อ่ะต้นโตๆล้นกระถางห้าล้นกระถางห้าไปแล้วอ่ะพี่ๆดูขนาดใบก่อนนะ ใบใหญ่มากเลยสูงประมาณเกือบหกสิบเซนได้ต้นนี้น้องให้ราคาพิเศษเลยสำหรับคลิปนี้นะคะเท้าจตุรพักษ์ให้ดูหน้าใบนี้ก่อนนี่สวยมากจริงๆดูใกล้ๆดูลายใบใกล้ๆนะคะใบใหม่มาสวยมากเลย เท้าจตุรพักษ์น้องให้สองร้อยห้าสิบบาทพอนะคะเท้าจตุรพักษ์นะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอต้นโตๆวันนี้ให้ราคาพิเศษมากและมาที่ต้นนี้โอ้ต้นนี้ก็สวย เท้าไกรสอนมาหน้าแดงเฉยเลยนะคะ ออกมาหน้าแดงเฉยเลยแดงปนดุอีกต่างหากนะคะเท้าไกรสอนกระถางห้าไม้นอกตู้นะคะใบอาจจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่แต่ให้ดูสีก่อน คือสีใบนี่คือแบบแดงแบบแดงแดงแดงอมน้ำตาลเลย เท้าไกรสอนก็มีหลายหน้าเหมือนกันหลายหน้าหลายสีเลย ต้นนี้อ่าน้องให้ที่ ขอสองร้อยยี่สิบบาทละกันนะคะสำหรับเท้าไกรสอนต้นนี้ขอสองร้อยยี่สิบบาทพอนะคะ ใบหอกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นใบหอกนะไม่ใช่ใบยาวแล้วนะคะ สุพรรณหงส์นะคะพี่ๆบอนใบหอกนะ ไซส์แม่พันธุ์กระถางแปดนะคะ ความสูงรวมกระถางเนี้ยอยู่ประมาณเอ่อเกือบเกือบหกสิบเซนแล้วนะเนี่ยดูขนาดใบไม่ต้องพูดถึงค่ะ สุพรรณหงส์เป็นบอนใบยาวมากนะคะ มากถึงมากที่สุด ถ้าเต็มฟอร์มน้องจะกัดแดงได้เต็มใบเลยนะคะ พี่ๆให้ดูสีก่อนนี่เห็นไหม อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยอยู่ในกระถางแปดนิ้ว สุพรรณหงส์ต้นนี้น้องขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอกระถางแปดนะคะ ไม้กระถางแปดนะคะ พี่ๆต้นโตๆนะไม่ใช่ไม้ต้นเล็กนะคะ ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอนะคะ สนใจต้นไหนพี่ๆโทรสั่งซื้อได้เลยอ่ะมาคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่น้องจะแถมดินใบกล้ามปูนะคะหมักธรรมชาติพร้อมใช้งานให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะเพราะว่าเดี๋ยว จะเริ่มมีแบ่งจำหน่ายให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มมีแบ่งจำหน่ายให้แล้วนะ น่าจะภายในอาทิตย์นี้นี่แหละนะคะ สนใจต้นไหนพี่ๆโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ อย่าลืมว่าน้องยังแถมดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติพร้อมใช้งานให้ทุกๆออเดอร์อยู่เหมือนเดิมนะคะ โทรสั่งซื้อได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ โทรได้ แอดไลน์ได้ สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะ ส่วนกระโจมบอนสียังสั่งได้เหมือนเดิม ตอนนี้ยังให้ราคาเดิมอยู่นะพี่ๆ แปดสิบเก้า บาทนะคะ ทั้งเซตประกอบเองได้ภายใน ห้า นาที กันลมกันแมลงได้นะคะ โทรสั่งได้ที่เบอร์เดียวกันเลยกับบอนสีนะนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ